ตามอารมณ์นะครับผม
ก่อนอื่น ก็ต้องขออนุโมทนา และก็ขอขอบคุณและก็ขอขอบใจ แก่บรรดาท่านนักปฏิบัติธรรมทั้งหลาย ที่ได้เสียสละเวลาอันเป็นมงคล และเพื่อแสวงประโยชน์เป็นผลเป็นบุญเป็นกุศลของตนเอง หาเวลาแห่งการมาเสริมกำไรชีวิตที่มีโอกาสได้กระทำ ในอีกปีหนึ่ง นับว่าเป็นสิ่งที่ดีงาม การสร้างกุศลการสร้างบารมีของตนเองนั้นเป็นสิ่งที่กระทำได้โดยยาก ด้วยเหตุผลก็คือทั้งเวลา และร่างกายสังขารของเราที่มีกันอยู่ปัจจุบันนี้ นับวันนับเดือนนับปีก็มีแต่ความชรา และก็การเจ็บไข้ได้ป่วยอุปสรรคนานาสาระมากมาย แต่นับว่าท่านทั้งหลายส่วนหนึ่งมีโอกาสได้สร้างกุศลบำเพ็ญตน โดยการมานั่งปฏิบัติธรรมเจริญวิปัสสนาและก็เป็นการ เทิดทูนพระเกียรติแด่เจ้าฟ้ามหากษัตริย์ดังที่เราทั้งหลายได้กระทำ อาตมาภาพเองในนามของประธานสงฆ์หรือกระบอกสถานที่ สถานที่ของวัดบางเตยนั้นนะหลายปีแล้วโยมมาก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง นะสถานที่ศาลาอีกหลังก็ยังไม่เสร็จ นะเหตุที่ไม่เสร็จนี่มีหลายอย่าง นะมีทั้งเวลาทั้งช่างทั้งเงินทั้งทองนะสิ่งที่กระทำนี่แหละอะไรก็ตาม มันไม่ได้ดังใจมันไม่ดังอย่างที่เราปรารถนาต้องใช้เวลา ฉะนั้นถึงอย่างไรก็ตามวันนี้นะสิ่งที่ผ่านมา มีทั้งทุกข์มีทั้งสุขการกินอยู่การพักผ่อน อาจจะไม่ได้รับความสะดวกสบายเท่าที่ควร นี่แหละมันจึงเป็นปัญหาที่ว่าเราต้องมาเสริมสร้างบารมีโดยการอดทน อดทนเรื่องที่อยู่อดทนเรื่องกินอดทนในเรื่องปฏิบัติอดทนในเรื่องของการสร้างสมคุณงามความดี แต่วันนี้เราผ่านปัญหาและอุปสรรคไปด้วยดีเพราะเรามีวิริยะก็คือความเพียร ฉะนั้นอาตมาภาพเองคงไม่มีอะไรก็ต้องขอขอบคุณและอนุโมทนาอีกครั้ง แล้วก็ขอตั้งจิตอาทิตย์บุญกุศลที่ญาติโยมทั้งหลายได้ตั้งใจกันบำเพ็ญกุศลตั้งแต่วันแรกจนวาระสุดท้ายคือวันนี้ ขออำนาจคุณงามความดีบารมีของคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จงปกป้อง คุ้มครองอภิบาลให้ญาติโยมทั้งหลาย ที่ไม่เหลือกว่าต้นทุนบุญกุศลที่ได้สะสมคุณงามความดีเอาไว้ ท่านท่านทั้งหลายจะปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จ สำเร็จ สำเร็จโดยทั่วกันทุกท่านเทอญขอเจริญพร
สาธุ
เออเดี๋ยวปิด
อ่า ทุกคนเชิญกราบ ลาท่านเจ้าอาวาสกันเลยครับ อ่ากราบให้เสร็จครับกราบ กราบ กราบ
อ่านั่งเฉยๆเนาะเอาเจ้าหน้าที่เอาขันเดินไปเดินท้ายแถวมาชุดหนึ่งทางหัวแถว คนละขันไปเดินไปข้างหลัง